โอ้โห เจ้ารถแบ็คโฮเล็กนะฮะ มาทำอะไรเอ่ย นี่ฮะ อยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามา ดูว่า ดินที่เขาขุดกองพะเนินตรงนี้เขาขุดทำอะไรกันนะ แล้วก็มี เครื่องจักรนะ มีรถ แบ็คโฮเล็กๆนะอยู่ตรงนั้น เขามาขุดทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะคือ เป็นจุดที่ แบบว่า เขาขุดอะไรกันเยอะแยะเลยนะมีรถแบ็คโฮเล็กๆหนึ่งคันนะ มา จอดอยู่ตรงนี้และตรงนั้นก็เป็นน่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะ เรามีรอยขุดเยอะแยะเดี๋ยวไปดูว่าเขาขุดทำอะไร นี่ฮะข้างล่างก็จะเห็นเป็น ท่อนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นท่อประปาเก่า แต่ที่มัน น้าเล็กเห็นเมื่อตอนหน้าฝนนะว่าตรงนี้มัน ชำรุด มันมีน้ำพุ่งตลอดเวลาเลยนะมีน้ำเอ่อล้นตลอดเวลาแสดงว่ามีการรั่วของท่อนะ ก็เลยต้องมา ขุด นะมาทำการซ่อมแซม เนี่ยเดิมท่อมันก็จะไปอย่างเงี้ยนะไปตรง เห็นเขาขุดไปทางนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นการทำบายพาสนะ ใคร ก็คือถ้าไปรื้อของเดิมมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากนะ ก็อาจจะเป็นการซ่อมและทำบายพาสณจุดนี้ นะ ต่อจุดแล้วหักงอออกไปฝั่งนู้น นะ เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันว่า หลังจากที่เขาทำไปแล้วเนี่ย มันจะ แบบว่าจะมีน้ำรั่วอีกหรือเปล่านะ นี่ฮะมาดู รถที่เขาขุดซ่อมทำนะเนี่ยฮะ เนี่ยมีการเตรียม ท่อเตรียมอะไรลงไปแล้ว เนี่ยจุดนั้นก็น่าจะเป็นการต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ นู่นฮะ ดูท่อของเรา <laughs> ที่จะเอาลงไปเนี่ยโอ้โหท่อใหญ่เลย นะ เตรียมมาลงมาซ่อมแซมแทนตรงนี้เป็นบายพาส เดี๋ยวน้าเล็กก็จะนำแบบความก้าวหน้าของการซ่อมแซมมาให้ชมกันอีก นะต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็พามาดูว่าที่เขาขุดเนี่ยเขาขุดทำอะไรนะก็รู้แล้วว่าเขาขุดทำการซ่อมแซมนะ ท่อประปาที่มันแตกชำรุดนะเสียหายนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ